พลตำรวจโทวินัยทองสองหัวหน้าชุดเฉพาะกิจสรสยืนยันจับตัวนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมหนึ่งในแกนนำกปปส.ที่ถูกออกหมายจับได้ที่ห้างดังย่านลาดพร้าวขณะนี้ควบคุมตัวไปสอบที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนคลองหลวงปทุมธานีคปท.เคลื่อนขบวนต่อปิดกรมสรรพสามิตส่งข้าราชการกลับบ้านส่วนนายพงษาชูแนมนำมวลชนกปปส.ชุมพรปิดศูนย์ราชการกระทรวงการคลังห้ามข้าราชการนำเงินภาษีทุกรูปแบบส่งให้รัฐบาลใช้ในโครงการรับจำนำข้าว พบรถเก๋งภรรยาตำรวจสภ.ราตาบันยังที่ถูกคนร้ายจ่อยิงเสียชีวิตแล้วใช้น้ำมันลาดจุดไฟเผาร่างกลางตลาดนัดถูกนำไปทิ้งใกล้สถาบันการศึกษาปนเมืองปัตตานีเจ้าหน้าที่ตรวจเก็บลายนิ้วมือแฝงเทียบประวัติอาชญากรรมเร่งตามจับ
โดย Attack 3D Clean Action